สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ช่วงนี้ติดตามชม 15 minutes with Jackie by Kbank นะครับ ประเด็นที่เราจะคุยกันวันนี้เรื่องของราชันแกรนด์สแลมนะครับ ไปที่แวดวงเทนนิสกันบ้างครับ แต่ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจนะครับ มีเรื่องดีๆมาฝากคุณผู้ชมนะครับ Express Loan เงินก้อนพร้อมใช้สมัครง่าย เอกสารน้อยไม่ต้องค้ำประกันผ่อนสบายๆ ใช้จ่ายได้ตามใจคุณไม่ว่าจะเอาไปใช้อะไรนะครับ ทั้งเรียนต่อแต่งบ้านเสริมสวยใช้หนี้เพิ่มสภาพคล่องทางการเงิน สมัครง่ายใช้เอกสารน้อย พิเศษใช้บัตรประชาชนเพียงใบเดียวสำหรับผู้ที่มีบัญชีเงินเดือนผ่านธนาคารกสิกร เงินเดือน 15,000 บาทก็กู้ได้ ไม่ต้องมีคนค้ำประกัน อนุมัติไวภายใน 30 นาที ดอกเบี้ยต่ำ 15% ตลอดอายุสัญญา ติดต่อได้ที่ธนาคารกสิกรไทยทุกสาขา หรือสมัครออนไลน์ได้ที่ www.kasikornbank.com นะครับ มาว่ากันที่แวดวงเทนนิสกันบ้างนะครับ ก็เพิ่งจะจบการแข่งขันแกรนด์สแลมที่ 2 ของปีนะครับ French Open ไปเมื่อช่วงสัปดาห์ของวันอาทิตย์ที่ 13 ที่ผ่านมาครับนิดเดียวเองนะครับ ก็แกรนด์สแลมแรกก็อย่างที่ทราบกันดีคือออสเตรเลียนโอเพนเมื่อช่วง ปลายเดือนมกราคมต่อด้วยต้นเดือนกุมภาช่วงนั้นนะเพราะว่าโปรแกรมมันขยับเนื่องจากของสถานการณ์ทางโควิดนั่นเองนะครับเรื่องของมาตรการควบคุมและป้องกัน หลายคนถามว่าเรื่องของเทนนิส ก็ยังมีการแข่งขันกันอยู่ในยุคปัจจุบัน ทั้งชายและหญิง เรานึกชื่อใครบ้างที่เป็นยอดนักเทนนิสของโลก นะครับใครบ้างที่มีโอกาสจะเป็นแชมป์รายการใหญ่ นะครับใครบ้างที่มีโอกาสจะเป็นแชมป์แกรนด์สแลม นะครับแน่นอน เราพูดถึงราชันแกรนด์สแลมวันนี้คงเป็นเรื่องของผู้ชายล้วนๆนะฮะเอาที่ผู้ชายก่อน โนวัค โยโควิช ราฟาเอล นาดาล โรเจอร์ เฟเดอเรอร์ มี 3 คนหลักๆที่ยัง ประสบความสำเร็จทั้งในระดับเมื่อก่อนเป็น ATP ทัวร์นะครับ Master Series มาจนถึงแกรนด์สแลมเนี่ยก็วนเวียนกันอยู่ 3 คน โรเจอร์ เฟเดอเรอร์ได้แชมป์แกรนด์สแลมแรกเนี่ยคือวิมเบิลดันเนี่ยปี 2004 ปีนี้ 2021 17 ปีแล้วฮะตอนนี้โรเจอร์ เฟเดอเรอร์อายุ 39 ยังดูแลร่างกายได้ดีอยู่แต่สภาพร่างกายมันก็เป็นไปตามวัยนะฮะ รายการล่าสุด French Open แข่งจบรอบ 2 ก็ต้องถอนตัว นะเฟเดอเรอร์ผ่าตัดมา แล้วก็ยังมีอาการ บาดเจ็บที่มันติดค้างอยู่นะครับตัวเขาก็มองว่าไปต่อมันก็ อาจจะมีผลเสียนะครับเขายังอยากจะเล่นเทนนิสอยู่ ซึ่งทุกคนตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะ39 ปีแล้ว เฟเดอเรอร์ยังไม่แขวนแร็กเก็ตอีกเงินทองก็มีใช้มากมายเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าแบรนด์ดังระดับโลก FedEx ของแฟนๆเนี่ย ทำไมยังต้องเล่นอยู่ คือข้อสังเกตเนี้ยมันก็อาจจะมีคำตอบที่ไม่ยากนะครับว่าทำไม FedEx ยัง ต้องยืนหยัดอยู่ตรงนี้นะครับเมื่อดูจำนวนแชมป์แกรนด์สแลมที่เขาทำได้เนี่ย20 สมัยนะครับเฟเด็กเนี่ยเป็นนักเทนนิสที่เก่งในเรื่องคอร์ตหญ้ามากๆนะครับวิมเบิลดันนะครับนั่นคือคอร์ตหญ้านะครับเขาก็ได้แชมป์รายการนี้ 8-9 ครั้งนะครับได้เยอะที่สุดเลยนาดาลกับ ยอโควิชเนี่ยทำแกรนด์สแลมไล่หลังมาจากที่ห่างก็ไล่มาเรื่อยๆนะครับจนตอนนี้ เฟเดอเรอร์ 20 แกรนด์สแลมนะครับ ซึ่งก็ต้องเรียนคุณผู้ชมนะฮะใครที่เป็นแฟนเทนนิสจะทราบดีอยู่แล้ว ออสเตรเลียนโอเพ่นเฟรนช์โอเพ่นวิมเบิลดัน US โอเพ่น4แกรนด์สแลมใน 1 ปี เฟเดอเรอร์ 20 ราฟาเอล นาดาล 20 นะครับ ล่าสุด โนวัค ยอโควิช 19 แล้วนะฮะได้แชมป์เฟรนช์โอเพ่นล่าสุดเป็น 19 เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตัวเลขนี้มันเหมือนกับแหม เป็นแรงกดดันพอสมควรนะครับมันก็ไล่จริงๆก็ไล่กันมาเรื่อยๆทุกปีทุกปีนะฮะ แกรนด์สแลมทั้ง4รายการจะต้องมี3คนนี้นะครับในช่วงเอา 5-6 ปีหลังเนี่ยครับก็ยังวนเวียนกันอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเฟเด็ก ก็ยังอยู่ในเส้นทางการแข่งขันในวัย 39 ปีนะครับแต่ก็โอเคเมื่อมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยเฟเดอเรอร์เนี่ยได้รับการยอมรับว่า เป็นนักเทนนิสที่ เก่งที่สุดในโลกเท่าที่โลกเคยมีนักเทนนิสมาแต่ตอนนี้ ไอ้จำนวนแชมป์แกรนด์สแลมของเขาเนี่ย มันโดนท้าทายด้วย ราฟาเอล นาดาลแล้วก็โนเล่เพราะฉะนั้น แม่ คืออันนี้ผมคิดส่วนตัวผมนะฮะเฟเดอเรอร์อาจจะคิดอย่างอื่นก็ได้อันนี้อย่าว่ากัน เราจะปล่อยให้ ยอดแชมป์แกรนด์สแลมเนี่ยโดน แซงหน้าไปเหรออะไรอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้ผมคิดเองเพราะนั้น มันก็ถือว่าเขาก็ยังลงทำการแข่งขันอยู่นะครับเพียงแต่ว่า ไม่สามารถจะไปแข่งขันอะไรได้ทุกรายการอยู่แล้วต้องเลือกรายการและ ก็สังเกตว่าเฟเดอเรอร์ก็จะเลือกรายการวางแผนการแข่งขันอยู่ในแต่ละปีโอเคยิ่งยุคโควิดเนี่ยเมื่อปีที่แล้วเนี่ยก็ว่ากันไปมันก็เหมือนเขาได้พัก อาจจะเป็นโชคผมว่าน่าจะเป็นโชคดีก็ได้นะที่ได้พักนะครับทำให้จำนวนแชมป์แกรนด์สแลมเนี่ยมันหยุดอยู่ นะครับคนที่ไล่มามันก็ยังอาจจะ ได้เต็มที่ก็คือตอนนี้เท่ากันแต่ นับจากนี้เป็นต้นไปโอกาสที่เฟเดอเรอร์จะโดนแซงเนี่ย มันมีค่อนข้างสูงและผู้สันทัดกรณีในวงการเทนนิสเนี่ย นักเทนนิสเก่าๆเนี่ยนะที่ผมได้ไปอ่าน ข้อเขียนของพวกเขาเนี่ย ก็เขาก็มองว่ามันก็มีโอกาสนะ เพราะในวัย 39 ปีเนี่ย สภาพ มันไม่เอื้อนะครับเมื่อไปดู ราฟาเอล นาดาล นะครับ 35 โนวัค โยโควิช 34 อันนี้คือแบกอายุไหมนะครับผมว่า คุณผู้ชมมีคำตอบในใจแล้วนะฮะ มาว่ากันที่นาดาลคือเฟเดอเรอร์เป็นนักเทนนิสที่เก่งคอร์ตหญ้าคือวิมเบิลดันอันนี้คือเป็นคอร์ตของเขาเลย นาดาลก็แน่นอนราชันคอร์ตดินอยู่แล้ว clay court ก็กวาดคนเดียวซะ13 ครั้งเนี่ยโอ้โห นาดาลเนี่ยได้แชมป์แกรนด์สแลมครั้งแรกคือปี 2005 ก็เป็นคอร์ตนี้แหละฮะเฟรนช์โอเพนเนี่ยคอร์ตดินนะครับ2004 นี่คือเฟเดอเรอร์ใช่ไหม2005 นาดาล เป็นคอร์ตดินแล้วก็เขาก็คือเจ้าพ่อคอร์ตดิน50 ปีเนี่ยคงยากที่จะมีใคร เล่นคอร์ตดินได้ดีเท่ากับนาดาล 20 แกรนด์สแลมเนี่ยนาดาลกวาดในคอร์ตดินไป 13 นะฮะ วิมเบิลดันได้แล้ว อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาไม่ค่อยถนัดแต่เขาก็ได้แล้วฮาร์ดคอร์ตอย่างออสเตรเลียนโอเพนกับ US Open เขาก็ได้แล้วก็ได้ครบ สองนักเทนนิสเขาได้ครบ4คอร์ตซึ่งถือว่าการได้แชมป์แกรนด์สแลม4รายการเนี่ยมันค่อนข้างสุดยอดแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ย นาดาลก็ยังต้องลุ้นต่อนะครับแล้วจริงๆในการแข่งขันเฟรนช์โอเพนที่ผ่านมาเนี่ย ทุกคนก็มองว่านาดาลเนี่ยน่าจะได้แกรนด์สแลมที่ 21 มากที่สุดในโลกแซงเฟเดอเรอร์ แล้วสามารถจะพูดคุยได้ว่าเขาก็คือนักเทนนิสที่ยิ่งใหญ่คนหนึ่งนะฮะ แต่ปรากฏว่า รอบรองชนะเลิศครับโอ้โห เรียบร้อยเสียท่าโนวัคโยโควิชครับ มาที่โนวัคโยโควิชเลย โนวัคโยโควิช ได้แชมป์แกรนด์สแลมครั้งแรกปี 2008 นะครับก็จะอายุน้อยกว่านาดาลปีหนึ่งแล้วก็น้อยกว่าเฟเดอเรอร์นะครับ5 ปีนะครับโนวัคโยโควิชหรือว่าแฟนๆของพวกเขาเรียกว่าโนเล่เนี่ยโนเล่เขา ค่อยๆมาเรื่อยๆถ้าถามว่า ในวันที่โนวัคโยโควิชก้าวเข้ามา แล้วแข่งขันร่วมกับทั้งเฟเดอเรอร์แล้วก็นาดาลเนี่ยมันมีโอกาสไหมทุกคนก็คิดว่าเป็นคลื่นที่น่าสนใจนะครับเป็นคลื่นลูกใหม่ที่อาจจะดูแรงแต่จะยืนระยะได้หรือเปล่าแต่ถึงวันนี้นะครับ โนวัคโยโควิชได้พิสูจน์ได้เห็นแล้วนะครับว่านอกจากเขายืนระยะได้ โนวัคโยโควิชยังมีโอกาสที่จะเป็นนักเทนนิสที่คว้าแชมป์แกรนด์สแลมมากที่สุดในโลกด้วยนะฮะ ตอนนี้เขา 19 นะครับเฟรนช์โอเพนล่าสุดรอบรองน็อกนาดาล รอบชิงเจอกับสเตฟานอสซิซิปาสซึ่งเป็นนักเทนนิสมือดีระดับโลกจากกรีซตอนนี้มือ 4 นะฮะ ซิซิปาสนี่ก็ถูกมองว่าจะเป็นนักเทนนิสคลื่นลูกใหม่ที่น่าจะเข้ามาสอดแทรกแล้วก้าวขึ้นมาแต่ก็ยังไม่ถึงนาทีเพราะยังข้ามกำแพงของ 3 คนนี้ไม่ได้ เพราะนั้นเจอกับรอบชิงนำไป 2-0 เซต โนวัคโยโควิชฮึดสู้จนชนะ 3 เซตรวดหลังก็เลยกลายเป็นชนะ 3-2 ต้องบอกว่านี่คือแชมเปี้ยนอย่างแท้จริงแล้วคอร์ตดิน เป็นคอร์ตที่ โยโควิช ได้แชมป์ครั้งแรกเมื่อปี 2016 นะฮะ เป็นคอร์ตที่เขาไม่ถนัด เขาหาวิธีการฝึกซ้อมเปลี่ยนโค้ชจ้างโค้ชที่เก่งคอร์ตดินนะครับมาดูแล มันก็เลยทำให้ตัวเขาเนี่ย พัฒนาในการเล่นคอร์ตดินจนได้แชมป์ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 2 แล้ว โยโควิชก็เป็นนักเทนนิสที่ได้แชมป์แกรนด์สแลมวน 2 รอบอะนะตอนนี้โอเค 19 นะครับคือเขาก็ให้สัมภาษณ์เนี่ยผมนั่งอ่านบทสัมภาษณ์ของเขา เขาบอกว่า ปีนี้น่าจะเป็นปีที่โดยเฉพาะอย่างยิ่ง 48 ชั่วโมงในรอบรองแล้วก็รอบชิงเนี่ย รอบรองก็น็อกนาดาลรอบชิงเขาไล่ตามจาก 2-0 เซตมาชนะ มันจะเป็น 48 ชั่วโมงที่เขาจะจดจำไปตลอดชีวิตซึ่งผมก็เชื่อว่า มันก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่น่าจะ สร้างโอกาสให้โนวัค โยโควิชเนี่ยก้าวกระโดดขึ้นไปเป็นนักเทนนิสที่คว้าแชมป์แกรนด์สแลมมากที่สุดในโลกตอนนี้เฟเดอเรอร์ 20 เฟเดอเรอร์เก่งคอร์ตหญ้านะครับ นาดาล 20 อันนี้เก่งคอร์ตดินแต่ปีนี้พลาดไปแล้ว โนเล่โนวัค โยโควิช คนนี้เขาจะเก่งฮาร์ดคอร์ตแต่คอร์ตที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จมากที่สุดคือ ออสเตรเลียนโอเพ่นนะครับนั่นคือแชมป์แกรนด์สแลมแรกออสเตรเลียนโอเพ่นแล้วที่เมลเบิร์นนี่ก็คือเขาก็น่าจะเป็นเรียกว่าขวัญใจของชาวออสซี่ทั้งหลายนะฮะเห็นไหมครับเพราะนั้นเนี่ยสามคนนี้ ถ้าถาม คุณผู้ชมนะฮะ คุณคิดว่าใครจะเป็นนักเทนนิสที่คว้าแชมป์แกรนด์สแลมมากที่สุดในโลกนะครับเฟเดอเรอร์ 20 นาดาล 20 โนวัค โยโควิช 19 นะฮะตอนนี้ก็แล้วแต่แฟนๆแล้วแต่ถ้าใครเป็น FC ของเฟเดอเรอร์ก็ต้องลุ้นมากๆตอนนี้เฟเดอเรอร์ลงทำการแข่งขันพวกเกมอุ่นเครื่องของคอร์ตหญ้านะฮะ คอร์ตหญ้าวิมเบิลดันนี่แฟนๆเทนนิสก็ทราบดีว่าจะแข่งขันในวันที่ 28 มิถุนายน ตอนนี้รัฐบาลอังกฤษเนี่ย บอกว่าก็ผู้ชม เข้าไปชมได้ 50% ของความจุ ถ้าเซ็นเตอร์คอร์ตเนี่ยมันประมาณ 15,000 ใช่ไหมครับก็ 50% ก็ครึ่งหนึ่งก็ประมาณ 7,500 แต่นัดชิงชนะเลิศทั้งชายเดี่ยวและหญิงเดี่ยวเนี่ย ก็อนุญาตให้เทนนิสวิมเบิลดันเนี่ยเข้าชมแบบเต็มความจุเลย 15,000 เต็มเลย นะครับโอ้ก็อาจจะ เป็นข้อกำหนดที่ต้องบอกว่ามันเหมือนการผ่อนปลนให้กับสังคมด้วยเหมือนกันเพราะว่าล่าสุดนะรัฐบาลอังกฤษเองก็ เขาเรียกว่าเลื่อนนะครับการที่จะคลายประเทศคลายล็อกดาวน์ออกไปนะครับจาก 21 มิถุนายนเนี่ยไปเป็นน่าจะ 19 กรกฎาคมนะเริ่มอีก4 วีค 4 สัปดาห์แต่ว่าโอเคเรื่องของการกีฬาเราก็ได้เห็นว่าอย่างเทนนิสเขาก็จะเปิดโอกาสให้ คนได้เข้าไปชมนะครับเพราะฉะนั้นคอร์ตหญ้าจะวิมเบิลดันนะฮะจะเป็นอีกหนึ่งคอร์ตที่ทุกคนจะ ได้ดูว่า 3 คนนี้ ใครจะสะสมแกรนด์สแลมเพิ่มหรือว่าจะไม่ใช่ 3 คนนี้ แต่ถ้าถามตรงนี้นะฮะผมก็ยังเชื่อมั่นว่า วิมเบิลดันที่กำลังจะมาถึงนะฮะ ต้องเป็น1ใน3นี้แหละครับเฟเดอเรอร์อาจจะมีความยากหน่อยด้วยสภาพร่างกายนะฮะ แต่เชื่อว่า ไม่น่าจะเป็นคนอื่น นะครับน่าจะเป็น3คนนี้แล้วเราก็จะได้เห็นว่า ราชันแกรนด์สแลมตัวจริงนั้นจะเป็นใครนะครับเดี๋ยวรอติดตามนะครับในเทนนิสวิมเบิลดันช่วงปลายเดือนมิถุนายนนะครับ เอาละครับช่วงนี้ต้องขอขอบคุณธนาคาร kasikorn บริการทุกระดับประทับใจนะครับมีเรื่องดีๆมาฝากคุณผู้ชมนะครับทิ้งท้ายกัน Express Loan เงินก้อนพร้อมใช้สมัครง่ายเอกสารน้อยไม่ต้องค้ำประกันผ่อนสบายๆใช้จ่ายได้ตามใจคุณไม่ว่าจะเอาไปใช้อะไรนะครับทั้งเรียนต่อแต่งบ้านเสริมสวยใช้หนี้เพิ่มสภาพคล่องทางการเงิน สมัครง่ายใช้เอกสารน้อย พิเศษนะครับใช้บัตรประชาชนเพียงใบเดียวสำหรับผู้ที่มีบัญชีเงินเดือนผ่านธนาคาร kasikorn เงินเดือน 15,000 บาทก็กู้ได้ไม่ต้องมีคนค้ำประกัน อนุมัติไวภายใน 30 นาทีดอกเบี้ยต่ำ 15% ตลอดอายุสัญญา ติดต่อได้ที่ธนาคาร kasikorn ไทยทุกสาขาหรือสมัครออนไลน์ได้ที่ www.kasikornbank.com นะครับ แล้วกลับมาติดตาม 15 minutes with Jackie by Kbank ได้ในโอกาสหน้า วันนี้สวัสดีครับ